พี่ชอตครับทองประกายแสดครับเวอร์ชันนี้เป็นยังไงครับ
แล้ววันนี้บวงสรวงทองประกายแสดนะคะบทประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธาซึ่งก็เป็นการนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เคยบอกหลาย ๆ ครั้งนะคะว่า เวลาที่เราดูบทประพันธ์เรื่องไหนมาก็ตาม เราจะไม่ค่อยได้คิดว่าเคยทำมาแล้วกี่ครั้ง แต่เรารู้สึกว่าอยากทำเรื่องนี้ แล้วก็ เป็นเรื่องที่แบบ เรียกว่าอะไรคะร่วมสมัยมากๆ คือตั้งแต่ ตอนที่เขียนคุณสุวรรณีเขียนไว้มาถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเก่าเลย เป็นความกล้าหาญของนักประพันธ์ในยุคนั้นจริงๆนะคะ ทองประกายแสดก็จะเป็นเรื่องราวของทองดีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีชีวิตไปตามโชคชะตาบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือโชคมันคือดวง หรือมันคือตัวเองกันแน่นะคะ นางก็เป็นผู้หญิงที่ มีความสวยเป็นอาวุธ มีความ แล้วก็ เผชิญชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นตัวละครที่คนดูอาจจะรู้สึกว่าแบบอาจจะรู้สึกรักรู้สึกชอบ รู้สึกหมั่นไส้รู้สึกโมโห รู้สึกอยากจะหยุมหัวนางนะคะ ก็จริงๆแล้วนางก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีความรักดีๆ อยากจะมีชีวิตที่ดีๆ เหมือนกับผู้หญิงทุกๆคนเหมือนๆกัน
ทำไมต้องเป็นใบเฟิร์นพี่ชอต
คนอื่นไม่ว่างค่ะ
เลยไม่เป็นเฟิร์นค่ะพี่เอส โยนก็เรียกโยน
เออ
นาทีนี้ จริงๆก็ต้องบอกว่าใบเฟิร์นเหมาะที่สุดแล้วครับในเชิงของการทำงานที่ทำงานร่วมกันมานะครับก็นึกถึงเขาคนแรกเลย แล้วก็รอคิวกันมาเป็นข้ามปี
5 ปีเลยเหรอ
ครับ
ต่างระยะเวลา5 ปีที่รอใบเฟิร์นนี่มันพัฒนาบท อะไรขนาดไหนครับในการคัดเลือกสามีแต่ละคนมาสำหรับใบเฟิร์น
สามีแต่ละคนเหรอครับ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ <laughs> ไล่สามีในเรื่องนี้9 คนนะครับตั้งแต่คนแรกไปจนถึงคนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่า
9คน
วิบากกรรมของทองเลย <laughs> นะครับก็ วันนี้น่าจะอยู่ครบนะครับมีโอ๊ตกลับไปแล้วนะครับก็สำหรับผู้ชายก็จะมีความ หลากหลาย มากๆมีทั้งหนุ่มเซอร์ที่เป็นรักแรกนะครับรวมไปถึง ผู้ชายที่เข้ามาหลอกลวงผู้ชายที่เข้ามาให้ความหวังผู้ชายที่เป็นรักแท้ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของทองก็ต้องเดินต่อไปจนถึง จุดสุดท้ายของชีวิต แต่ไม่ได้หมาย
ไม่ได้ตาย
เสียชีวิตไม่ได้ตายนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตเขาครับ
จริงๆสำหรับใบเฟิร์นมันหนักกว่าก้านแก้วแค่ไหน
มันคนละทางเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตีความที่พอมันเป็นบทโทรทัศน์แล้วก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งคนว่ามันมีความ dark comedy คนได้เล่นอะไรที่แบบ คนว่ามันมีความตรงมีความลุยของคุณทองดี ถ้าเกิดฉายแล้วทุกคนจะได้เห็นอะไรเงี้ย แล้วก็คนว่ามันคนโชคดีที่ร่วมงานกับนักแสดงมากๆหลายคนมากๆมากฝีมือทุกคนพระเอกทุกคนของเฟิร์นค่ะคุ้มคนดูสุดๆเขาบอกเลย
กับ 9คนมันต้องรับมือยังไงบ้าง
ค่ะ
รับมือไม่ไหวเลยค่ะ
เราต้องเตรียมตัวยังไงในการรับศึกกับสามีทั้ง9คนมาคนละแบบหมดเลยตามที่พี่เอ็นบอก
ขึ้นคิวแรกกับแต่ละท่านก็จะมีความแบบต้องรับมือใหม่ๆ เพราะแต่ละคนก็จังหวะการแสดงก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็มากันแบบทุกคนทำการบ้านมาแบบแน่นมากค่ะพระเอกคนคือแบบเล่นดีทุกคนอ่ะต้องเล่นทั้งสองสามคิวถึงจะรู้ว่าอ๋อพี่เขามาแนวนี้นะอะไรเงี้ยสนุกค่ะ
พอเปิดมาหลายคนอยากเป็น stand-in แทนเฟิร์น
ก็อยากให้เป็นเหมือนกันค่ะ
ต้นหอมไง
พี่หอมมาอยู่ไหนแล้วล่ะ
นี่ นายเลย
มา
เอาแก๊งผู้หญิงก่อนแก๊งของเรามีใครบ้างนะมีต้นหอม
เอาพุ่งกลับก่อนไหม
อ่ะพูดกันแบบเป็นยังไงบ้างความคาดหวังของคนที่ว่ามันต้องแบบขึ้นต้นด้วยคำว่าแรง
มันก็แรงแต่ว่าคราวนี้เราจะค่อนข้างปรับให้มันเข้ากับยุคสมัย แล้วก็มีความเป็น dark comedy ปัญหาก็คือเรื่องบทนี่แหละที่แบบว่าเราทำแล้วเราก็แบบพอเราไม่พอใจเรายกทิ้งกันไปเลยหลายหลายรอบมาก อะไรอย่างเงี้ยมันถึงใช้เวลานานในการพัฒนาบทไปเรื่อยๆนะ ปัญหาของพี่ก็คือทุกครั้งเวลาเปลี่ยนผัวแต่ละครั้งเนี่ยพี่จะต้องปรับ
สามี
สามีครับเราจะ
ผู้ชาย
เราเปลี่ยนผู้ชายเราจะต้องปรับโหมดทุกครั้งที่แบบเพราะเราไม่รู้ว่าคนใหม่จะมายังไง location จะเป็นไงอะไรเงี้ยแต่ใบเฟิร์นเนี่ยเขาจะเผชิญทั้ง 9 คนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบการทำงานในการเริ่มต้นผู้ชายแต่ละครั้งเราก็ต้องแบบคอยปรับคอยอะไรอย่างเงี้ยภาวนาให้ผู้ชายรวยเร็วๆเพราะเราจะได้เจอ location ติดแอร์อะไรเงี้ยครับ
จริงๆพี่กูกดดันมาว่าต้องกลับมาสร้างตำนานให้ใบเฟิร์น
ไม่กดดันเลยครับ เพราะว่า ตำนานไม่ตำนานพี่ไม่รู้ว่าพี่ก็ทำของพี่เท่าที่พี่คิดได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่คาดหวังคาดหวังแล้วไม่ได้แล้วมันเจ็บอ่ะพี่ก็เลยเฉยๆแต่ก็ทำเต็มที่อะนะครับ
ก็เป็นความสนุกมากกว่าค่ะในการเป็นการรวมตัวกันครั้งหนึ่งของ
ทีมตั้งแต่หลงไฟ
ใบไม้ที่
ปิดปลิว
เรียกว่าอะไรดี <laughs> สีอะไรดีค่ะก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็เลยเป็นการทำงานที่สนุกอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าผลตอบรับกลับมาจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ทุกคนก็ตั้งใจทำดีที่สุด
เริ่มจากผู้ชายของทอง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เอาคนแรกเลยค่ะ
พี่กูแนะนำเอา
คนแรกก่อนตามลำดับของสามีก่อน
คนที่หนึ่ง
โอ้โห
มีคนที่หนึ่งก่อน
ไม่ต้องเขินเราอ่ะ
มีคนที่หนึ่งให้รีวิว
ก้าวขยับพี่ก้าวขยับไปตรงกลางครับ
สวัสดีครับตรงนี้ก็ได้
ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ผมบังหูอยู่
ขอโทษครับ
มีคนที่หนึ่งรีวิว character ตัวเองค่ะสั้นๆ
ครับ ผม
แซ่บยัง
ตั้งใจจะพูดประโยคเดียวแล้วเดินไป
สามค
ไม่เอาประโยคที่เตรียมไว้เมื่อกี้
ได้ครับโอเคครับจัดไปน้องซ้ายโอเคมาอะไรนะ
ให้รีวิว
ได้ครับผมชื่อพิสุทธิ์ครับในเรื่องฮะชื่อพีท ชื่อจริงชื่อพิสุทธิ์ครับ แล้วก็ โอ้มันก็สักพักแล้วเหมือนกันนะ มันเป็นหมายถึงจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นวัยรุ่นนะฮะที่ค่อนข้างอยู่ในช่วงที่เราก็ บ้าๆหน่อย เหมือนเราก็จะเจ้าชู้หน่อย แต่ว่าพอเรามาเจอทองนี่ก็คือเหมือนเป็น รักแรกของเราเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ ก็เลยเหมือนแลกเปลี่ยนความเป็นรักแรกของกันและกันนะครับ
แลกเปลี่ยน
หมายถึงว่า ใช่เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับพี่ก็ประมาณนั้นครับใช่ครับ
เป็นรักแรกคนต่อไป
รักสอง
ใช่ครับ
รักสอง
ครับ
ครับสามีที่สองพี่เอียงครับพี่เอียง
รักสอง
รักสองคือ
อะไรนะ
พี่เอียง
เคียง
รักสอง
ใครสองอ่ะ
ใครสอง
เคียงมากเคียง
ยังไม่มา
ยังไม่มาเลยค่ะ
พี่เต๋าเลยบ้าง
ข้ามโอ้โหคนนี้
รักสาม
คนที่สามพี่เต๋าต้องเข้ามาตรงกลาง
เชิญครับ
ว่าไงครับ
รีวิว character ตัวเองสั้นๆค่ะ
คนดีครับ
อะไรคะ
เป็นคนดีครับ
เป็นคนดี
คนดีไม่มีฮะเป็นเสี่ยครับ เสี่ยบุญครับ หัวคนที่สามฮะโอเคนะ
โอเค
โอเคนะพอแล้วนะ
จะมาสร้างผลกระทบกับไปเลยไปเลยจะมาสร้างผลกระทบกับการแก้วยังไงไม่ใช่การแก้ว
คนดีฮะ คนดีครับ แล้วก็ส่งมาให้น้องชาย
โอเค
นะอ่ะมาเลย
สามี
ครับผม
คนที่สี่พี่ชายคนที่สี่
รับบทเป็นสารวัตรมิตรนะฮะเป็นน้องชายของเสี่ยบุญพี่เต๋านะครับก็เป็นคนดีไม่แพ้กันครับ
คือดีในแบบฉบับพี่ชาย
คนดีแบบฉบับแตกต่างจากพี่ชายเล็กน้อยแต่ก็ยังดีอยู่
ใช้คำว่าดี
เวลาอ่อนโยนก็อ่อนโยนเวลารุนแรงก็รุนแรงเร่าร้อนนะครับ
ความเร่าร้อนเหมือนไหนพี่สุด
เร่าร้อน
ดูเองดีกว่า ผมเล่นผมก็ยังอายเลยเองเลย
คนต่อไป
โอเคครับ
ผมเองครับ
ครับ
ผม ชื่อมนตราครับ เป็นนักดนตรีครับ เป็นคนดีกว่าที่ผ่านมา
แต่เป็นเรื่องนี้มีแต่คน
ดีเลเวลไหนดีเลเวลไหน
เรื่องนี้มีแต่คนดีครับใครบอกว่าเรื่องนี้มันแซ่บอะไร เรื่องนี้เป็นละครแบบคุณธรรม ใช่
เดี๋ยวก่อนถ้าทุกคนเป็นคนดีดูหน้าพี่ก้องด้วยพี่ก้องเลยจะดีแค่ไหนวะ
ก็คือดีที่สุดเลย ดีที่สุดความดีนี่ไล่ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8
เราจะส่งผลกระทบต่อใจทองดียังไงส่งผลกระทบต่อใจเขายังไงทองดีเนี่ย
เราแบบเป็นรักแท้รักแท้ของเราเรารักเขามากๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องดูในเรื่องว่าเขาจะแบบสมหวังกันไหมแล้วกัน
โอเค
ต่อไป
พี่โอ๊ตไม่อยู่
คนที่หก
พี่โอ๊ตไม่อยู่
ตาม
พี่โอ๊ตตามครับ
พี่โอ๊ต
คนที่หก
พี่โอ๊ตคนที่เจ็ดค่ะ
คนดีไหมดีแค่ไหน
คนดีก็เหมือนกันครับ
รับบทดีกว่าที่ผ่านมา
ก็เป็นคนดันเด็กครับ คือเราจะมี
จนเด็ก
เป็นผู้กำกับแล้วเราก็จะมีการ cast เด็กอยู่เรื่อยๆส่วนวิธีการ cast เนี่ยมันก็จะต้องแบบค่อนข้าง intense เข้าไปนิดนึงมันดีครับ
ยากไหมยากไหมยากไหมการที่ต้องดันเด็กอ่ะ
โอ้ยทำการบ้านอยู่ 3-4 ปีครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตมากๆเพราะว่าแบบเรื่องของคือถ้าจะให้เลือกระหว่างเธอกับนอนเนี่ยขอเลือกนอนกับเธอดีกว่าครับ ยังไม่ก้าวมาครับเมื่อกี้ก้าวบอกให้
ไม่ได้ก้าวไม่อยู่ก้าวไปดู
ก้าวไปไหนแล้ว
เรื่องนอนกับเธอดีกว่า
ใช่
เป็นคนที่ท้าทายมาก
เป็นผู้กำกับครับผมแล้วก็เราเป็นคนที่ พาเขาเข้าสู่วงการ ไม่เป็นพี่กู่ครับเป็นพี่กู่ไม่ได้ครับ
ทำไมเป็นพี่กู่ไม่ได้อ่ะเขาก็เป็นผู้กำกับพี่กู่เป็นผู้กำกับ
เพราะคนนี้ใจร้อนไม่ได้ครับ เขาขี้ร้อนด้วย
ขี้ร้อนด้วยเป็นคนดี
นี่คุณโอ๊ตปราโมทย์ก็เป็นคนชงมา
ใช่พี่โอ๊ตปราโมทนี่เป็นคน ไปสรรหาเด็ก เข้ามา cast งาน
งั้นก็เป็นคนดียิ่งกว่าให้โอกาสเด็ก
ใช่ครับ ก็แผนก cast งานก็เราจะไม่มีคนเยอะครับ ผมคนเดียว ใช้ห้องมืดๆพอ อะไรอย่างนี้ไปดู นี่จะฟังกันให้จบเรื่องเลยเหรอครับ
ละครเรื่องนี้น่าจะ on วันอาสาฬหบูชา
เดี๋ยวไปเป็นสามีคนต่อไป
ที่เจ็ด
แปด แปดแล้วครับพี่อาร์ตครับ พี่อาร์ตแล้วครับ
พี่ก้องเป็นคนคำถามแรกเราเป็นคนดีไหมครับ
เร็วมากครับ
อย่างนี้
โคตรเร็วอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องรับบทเป็นประจักษ์นะครับ เป็นเหมือนกับเป็น นักการเมืองคนใหญ่คนโต แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยทำธุรกิจสีเทา โหดร้ายปล่อยลูกบีบคอเมีย ทำทุกอย่างที่อะไรที่เร็วๆทำได้สุดเนี่ยต้องทำให้
จะเล่นได้ไหมเนี่ย
พี่ก้องหนักใจไหมครับว่าเร็วคนเดียวในเรื่องเนี่ย
ก็จริงๆก็ไม่เคยเล่นเร็วขนาดนี้นะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนบทบาทครั้งแรก ตอนแรกอ่านบทก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอไม่มีมนุษย์อย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ก็ต้องขอบคุณไปที่พี่ปู่ผู้กำกับก็ช่วยแนะนำนะครับขอบคุณคนที่เขียนบทอุตส่าห์เขียนให้ผมพลิก character ได้ขนาดนี้
แต่ไม่กดดันนะครับอยู่ในหมู่คนดี
ก็ สบายๆครับมีผู้กำกับมีทีมงานคอยช่วยดูแลเรื่องการแสดง
คนสุดท้าย
มีคนสนิท
ครับผม
เมื่อกี้คนดี
ครับ
เป็นคนดี
ผมแล้วแต่นายเลยฮะ นายว่าไงผมว่างั้นนายว่าไงครับ
ค่านายครับ
อุ้ยว่าไม่ได้ ครับผม
พี่อาร์ตเป็นไง character ของเรา
ก็ถ้านายว่าเลวผมว่าเลวอะครับผมเป็นคนดูแลแทนนายฮะทำแทนนายทุกอย่างฮะ แม้กระทั่ง ในเรื่องเดี๋ยวไปดูเอาเองว่า ทำแทนนายฮะ
ว่าทำทุกอย่างที่นายทำ
บางทีก็เกินที่นายสั่งครับผมครับผมเป็นดีที่สุดในเรื่องแล้วกันนะฮะ ที่ดีนะเลวที่สุดในเรื่องครับผม
ถัดมาต่อไปคุณต้นหอมคุณเอก stand-in ใบเฟิร์น
เป็น stand-in ใบเฟิร์นค่ะ ก็คิดว่าใบเฟิร์นคงรับมือไม่ไหว
ฉากไหนบ้างคะที่เรา
ของเราก็คือ ไม่คณาเราอะค่ะ
จริงๆกังวลกับใครมากที่สุด9คน
พี่เต๋า เพราะว่าเขาเป็นเฮียคุมซ่องค่ะ เราก็ทำงานอยู่ที่คาริคาริ ทำงานเป็นคาริคาริอยู่ในนั้นค่ะมีคนที่ไม่มามีคุณแพทณปภาคุณติชา คุณใบเฟิร์นแล้วก็มีเรา4คน
เห็นตอนที่ปล่อย teaser มาเราฝืนมากกับบทนี้
จริงๆอยากขอพี่ชอตว่าให้มี acting coach ประกบอยากรู้ว่าไอเล่นบทอย่างเงี้ยมันเล่นยังไงค่ะไม่ถนัดค่ะ
ฝืน
ใช่ค่ะ
นาฏราชปีหน้าแน่นอน
ฝากด้วยนะคะเพราะว่าเป็นบทอีกหนึ่งเรื่องที่เล่นล่ารางวัลเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ น้ำผึ้งเป็นคนดีไหมครับในเรื่อง
ในเรื่องเป็นอนงนะคะอนงก็เป็นภรรยาของพี่ก้องค่ะ ก็จะเป็นคนที่โดนกระทำโดยพี่ก้องก็ไม่เคยเห็นพี่ก้องเล่น character แบบนี้เลย มาก่อนในชีวิตนะคะ ใครที่อยากรอดูพี่ก้องเล่นอะไรที่พิเศษพิเศษก็รอดูได้เลยค่ะ แล้วก็จะไม่ถูกกับน้องใบเฟิร์นอ่ะเพราะว่าเขามาแย่งสามีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้ำพึ่งเองก็ต้องพยายามที่จะไม่มองหน้าน้องใบเฟิร์นในกองถ่าย เพราะว่าเขาน่ารัก แล้วเราก็จะต้องเกลียดเขาอ่ะแล้วเราก็จะต้องด่าเขาในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าโอเค ไม่มองไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าตัวจริงน้องใบเฟิร์นน่ารักมากแล้วขยันมากๆเลยค่ะ รวมถึงก็แบบได้ร่วมงานกับพี่ชอตนะคะ กับคุณเอสนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยที่ให้โอกาส อ๋อลูกชายมานี่เลย อันนี้ก็ชอบใบเฟิร์นเหมือนกัน รอบตัวของเราเนี่ย ชอบใบเฟิร์นหมดเลย
แต่สุดท้ายผมรักแม่ที่สุด
ดูหน้าแม่
ดูหน้าแม่ก่อน
แม่สุด
ป๊อปเรื่องนี้เป็นยังไงลูก
เรื่องนี้ก็เป็นลูกของพี่ก้องกับคุณพี่ลำพึงนี่แหละแต่ส่วนใหญ่จะรักแม่ตีกับพ่อ
ใช่เพราะพ่อไปรัก เมียใหม่
แต่เราก็แอบชอบเมียใหม่พ่อ
ใช่ แอบเห็นแอบดูเขาใส่ชุดว่ายน้ำก็ไปแอบดูเขาที่สระ
อันนี้ใช่ spoil ป่ะ
โอเคอ่ะเราไปเอกแคร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเอกแคร์ค่ะ
โอเค
ยังไม่ได้ถาม
character ค่ะในเรื่อง
character เป็นย้อนวัยเป็นเด็กอายุ 13 อยู่ที่อ่างทอง แล้วก็จริง ๆ ในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครเลยนอกจากหนูกับพี่ใบเฟิร์น แต่ตบกันอยู่อย่างนั้นมันจะตบกันเรื่องนักหนา แล้วเราก็จะเป็นสไตล์ว่าขี้ฟ้อง จะเก็บทุกอย่างไปฟ้องแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่พี่ใบเฟิร์นจะเริ่มมีแอะแอะและเราจะเริ่มไปฟ้องแม่แล้ว พาแม่ไปถึงผับก็มีเหมือนกัน
โอเคเป็นลูกคู่เป็นตัวปั่น
ใช่ค่ะเป็นตัวปั่นในเรื่องเป็นคู่ตบเลย
เป็นคู่ตบ
เป็นคู่ตบ
สกิดนะคะ
คือที่แรกเข้าใจว่าเป็นจะได้รับบทเป็นสามีก็เลยยอมรับ ความฝันจะเป็นลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอาได้เป็นคู่ตบทั้งอย่างนั้นเลย
คือหยิบผิดบทอย่างนี้เหรอ
ยอมรับว่าประหลาดใจเหมือนกัน
ตั้งใจจะ cast อันนั้น
ใช่ใช่
อ๋ออยากเป็นสามี
อยากเป็นสามีนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์กระตกเป็นคนที่10อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเราเป็นคู่ตบแทน ผิดหวังถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่ไม่ได้มากเลย เพราะว่ากระเทยมันหลายบุคลิกอยู่แล้วแค่ดึงมาบุคลิกมาเล่นเฉยๆแต่เรื่องนี้สนุกค่ะสนุกมาก
บอกพี่ชอตพี่เอ็นเรื่องหน้าอย่าเป็นเรื่องหน้าของเป็นเรื่องหน้าได้
ได้นะคะ ได้เป็นลุกแล้ว
โอเคค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
พี่หมวยครับ
พี่หมวยนี่
แม่มาเลย
กับการกลับมาครั้งนี้พี่หมวย เราเป็นคนดีไหมครับในเรื่องคำถามนี้ต้องถามทุกคนเลย
หน้าก็เป็นพิษอยู่แล้วจะเอาที่ไหนมาดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ character ของเรา
character ก็เป็นแม่ของผู้ชายคนที่สองสามีคนที่สองเนาะเป็นเจ้าของตลาดค่ะ แล้วก็อยากจะให้ลูกแบบว่าได้เมียที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามภาษาแม่นะคะประมาณนั้นแต่ก็ตามภาษาพี่เหมือนกันเวลาเล่นมันก็ตามภาษาพี่
ก็คือปล่อยของเต็มที่เลย
ก็ต้องลองดูนะ พี่ไม่รู้ว่าเต็มที่ไม่เต็มที่แต่พี่ก็ว่าสุดแล้วนะ เพราะว่าทุกครั้งออกมากลับบ้านพี่ก็นอนสลบอ่ะค่ะ
โอเคครับแต่มา มิ้นกับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างเราเป็นคนดีไหมครับในเรื่อง
ถ้าว่าเรื่องนี้คิดว่าเป็นคนดีที่สุดในเรื่องแล้ว
ดีจริงๆหรือว่าดี
ดีถึงจุดหนึ่งดีถึงจุดหนึ่งที่จะไม่ดีแล้วเพราะว่าก็เป็น pattern เดียวกันกับก่อนหน้านี้นะคะพี่น้ำผึ้งเท่าที่แอบได้ยินก็คือโดนเขาแย่งผัวเหมือนกันเราคือเป็น feel ว่าก็เป็นในส่วนของเมียหลวงเหมือนกัน
ไม่หัวอกเดียวกันเราหัวอกเดียวกัน
หรอ
เราก็นิดนึงโดนเหมือนกัน
คือบอกตรงอ่านไม่จบจริงเพราะว่าแบบเส้นเรื่องทุกคนมันแน่นไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เป็นเส้นเรื่องที่มี part หนึ่งค่ะบาง part ที่จะต้องต่อสู้กัน แล้วก็อาจจะมีผลกับอาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
โอเคค่ะ
ค่ะ ก็รับบทเป็นแยมค่ะ ในเรื่องก็เป็นนักข่าวที่ตามตั้งแต่คือกิ๊บไปรับบทเป็นแฟนเก่าพี่เจตแล้วก็คุณแม่เรียกมา ตอนแรกถ่านไฟเก่าก็ไม่ร้อนสักพักแม่สามีพัดให้มันร้อนเราก็เลยร้อนไปด้วย ก็เลยตามไปจนถึงระยะสุดท้ายของชีวิตของทองประกายค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ชอตพี่
พี่หมวย
หายไปหมดแล้วหายไปหมดแล้วฝากมาได้
มา
ได้ฝากเลยครับพี่ชอตพี่เอ
ฝากทองประกาย
เราเอาสั้นๆเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับ ประมาณเดือนสิงหาคมครับ ทางช่องวัน 31 นะครับ รอติดตามวันเวลาออกอากาศที่แน่นอนอีกที แล้วก็สำหรับทองประกายแสดครับ ก็จะมี simulcast นะครับ ไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยดูพร้อมกันกับที่ไทยเลย แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันไอชีครับ
ก็ต้องบอกว่าสำหรับทองประกายแสดนะคะ อยากให้ดูเพราะว่าคุ้มมากๆ แค่นักแสดงก็คุ้มมากแล้วนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมาเต็มที่แล้วก็มาในบทที่หลากหลาย มีหลาย ๆ คนที่เมื่อกี้คุยกันไปนั้น ก็จะมีความเล่นในบางอย่างที่ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนะคะ ก็อย่างที่เคยพูดเสมอว่าละครของ CHANGE2561 ค่ะ จะเป็นละครที่ดูแล้วถ้าคิดเยอะก็จะได้เยอะ คิดน้อยก็จะได้น้อย ไม่คิดอะไรเลยก็จะสนุกนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามทองประกายแสดทางช่องวันกันนะคะดูย้อนหลังทางไอชีค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
20 ตอนเลยนะ